พูดกันตรงๆนะรถมอเตอร์ไซค์มือสองจากทางฝั่งไทยนี่รถหนีไฟแนนซ์บ้างหรือแม้กระทั่งรถถูกขโมยจากทางฝั่งไทยมามันทะลักเข้ามาบ้านเราเต็มไปหมดเลยเราดีใจที่ได้ของถูกคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ในอีกมุมหนึ่งเราต้องเก็บเงินเป็นปีๆหรือบางคนนี่หลายปีเลยนะแต่เหมือนว่าคนมากมายในกัมพูชากำลังซื้อสิ่งที่เหลือมาจากอีกประเทศหนึ่งพอมองว่ามันคุ้มค่าแค่เนี้ย โดยเรื่องนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันนะเกี่ยวกับกรณีของมอเตอร์ไซค์มือสองจากทางฝั่งไทยเรานะฮะที่ถูกส่งไปขายในกัมพูชาคือในมุมนี้เนี่ยก็พยายามจะบอกนะครับว่าไม่ต้องไปใช้แล้วรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปซื้อของจีนหรือของประเทศอื่นๆที่มาตีตลาดดีกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะครับในเรื่องของความพึงพอใจซึ่งต่อให้ถึงจนตอนนี้เนี่ยคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะอยู่ใกล้ๆชายแดนเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่เลยอย่างแพร่หลายหรือแม้กระทั่งในเมืองเอง โดยเรื่องนี้ในมุมของคนที่เข้ามาตอบกลับนะชาวกัมพูชาอีกคนเนี่ยก็บอกว่าประเด็นเรื่องที่เป็นของที่เหลือมาจากอีกประเทศหนึ่งหรือว่าเป็นรถที่ขโมยมาที่พี่พูดมาผมก็คงต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาว่ามันก็มีส่วนที่เป็นเรื่องจริงอยู่คือเราทุกคนรู้ดีนะว่ารถมือสองจำนวนมากที่มาจากประเทศไทยนะข้ามมาจากฝั่งนั้น บางคันก็มาที่มาที่ไปแบบสีเทาๆด้วย แต่คำถามสำคัญก็คือพี่ต้องดูนะว่าทำไมคนมากมายถึงเลือกสิ่งนี้อยู่คำตอบคือมันไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะว่าปากท้องของคนบ้านเรามันสำคัญยิ่งกว่าศักดิ์ศรีอีก อย่างที่พี่พูดเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเหลือของเหลือมาจากอีกประเทศหนึ่งโอ้ยแต่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำในกัมพูชานะมันคือเครื่องมือสร้างชีวิตได้เลยนะมันทำให้หลายๆคนเอาไปต่อยอดหน้าที่การงานได้กับมอเตอร์ไซค์มือสองจากไทยนี่แหละคือราคาต่ำ คือถ้าเราเทียบกับมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงใหม่เอี่ยมเลยราคาเป็นพันๆดอลลาร์มันคือความแตกต่างระหว่างการมีรถกับไม่มีรถเลยนะ การมีรถสักคันเนี่ยมันหมายถึงว่าผมสามารถเอาไปวิ่งรถรับจ้างหลังเลิกงานได้ ภรรยาของผมขี่ไปขายของที่ตลาดได้ลูกผมมีรถไปที่โรงเรียนโดยที่ไม่ต้องตากแดดไกลๆคุณค่ามันต่างกันมากๆผมไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่ามันเป็นของเหลือจากใคร คือแค่ได้มีใช้นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้ว ทางฝั่งของคนกัมพูชาคนก่อนหน้านะที่เปิดประเด็นมาก็ไม่จบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่าคุณเข้าใจผิดแล้วคุณไปมองในเรื่องของประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นแต่คุณต้องเข้าใจวงจรของมันด้วยว่ามันเป็นแบบนี้อย่างเช่นคนในกัมพูชามากมายซื้อมอเตอร์ไซค์ราคาถูกจากพวกเขามาใช่ไหมจากทางฝั่งไทยมาแต่บางทีมาในแบบใกล้จะหมดสภาพแล้วจากเขามา เราเอามาวิ่งหาเงินได้พอประทังชีวิตไปวันๆทีนี้น่ะเรื่องที่ไม่ค่อยพูดถึงก็คือรถเก่ามันก็พังบ่อยเราต้องเอาเงินมาที่หาได้แต่ละวันมาจ่ายค่าอะไหล่ที่ก็มาจากไทยอีกทีด้วยอะไหล่เราก็ไม่ได้ผลิตเองได้อะไหล่ก็มารับจากไทยอีกทีคือมาจากไทยอีกทีไทยได้ตังเข้ากระเป๋าไปเต็มๆต้องนำเข้าจากไทยอีกโอ้ยมันเป็นวงจรที่วนไปแบบนั้นไม่จบสิ้น คือได้มอเตอร์ไซค์มาก็ต้องเอามาซ่อมต่อให้มาโต้แย้งในมุมที่ว่ามันซ่อมได้ง่ายสะดวกที่จะซ่อมแต่โอ๊ยอะไหล่คุณก็ต้องดูอีกทีอะไหล่ก็มาจากไทยอีกทีด้วยเช่นกัน คือสำหรับผมถ้าเข้ามาสู่วงจรแบบนี้นะมันไม่ใช่โอกาสแล้วแต่มันคือกับดักความยากจนเลยกับดักความจนที่ไม่ทำให้ขยับไปได้มากกว่านี้หรือขยับได้ก็ขยับได้ช้ามากๆมันสมบูรณ์แบบด้วยระบบนี้เนี่ยเขาขายได้ทั้งรถเก่าแล้วก็อะไหล่ให้เราทำให้เราต้องพึ่งพาไทยตลอดไป เราไม่มีวันลืมตาอ้าปากไปได้ไกลกว่านี้เลยคือเราเป็นได้แค่ผู้ใช้หรือเป็นแค่ผู้ซ่อม เราหาเงินเพื่อจ่ายให้เขารวยขึ้นนี่แหละคือทางรอด แต่เรื่องนี้นะครับในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยกับคนนี้นะก็เข้ามาตอบกลับอีกนะครับก็บอกว่า กรณีของรถที่ถูกขโมยมาใช่ไหม โอเคอันนี้นะมันเป็นความจริงที่น่ากระอักกระอ่วนนะที่หลายๆคนก็เปิดใจยอมรับแล้วก็ดันใช้ตามปกติโดยที่ไม่คิดอะไรมากอันนี้คือเรื่องจริงที่น่าหดหู่ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเช่นกัน เหมือนว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้ดีว่ารถสุดที่รักของตนเองนั้นบางส่วนก็อาจจะมาแบบไม่ถูกต้องประเด็นนี้มันน่าเจ็บปวดนะแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันคือกลไกทางตลาดที่เกิดขึ้นจากความต้องการของทางฝั่งเราเองฝั่งกัมพูชาเอง เมื่อกัมพูชาหลายๆคนน่ะไม่มีกำลังที่จะไปซื้อรถแบบถูกต้องในราคาเต็มๆก็เลยกลายเป็นว่าบางคนน่ะก็เลยไปหาวิธีทำมาหากินด้วยทางเลือกแบบนี้แหละ โอเคสำหรับบางคนนะผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง แต่เหมือนว่าเราจะมองข้ามตามความเป็นจริงว่าในอีกมุมนึงคนบ้านเราส่วนใหญ่ยังยากจนอยู่ เราอย่ามองข้ามความจริงในเรื่องนี้ เหมือนว่าคุณเองก็ไม่มองตามโลกความเป็นจริงว่ามีคนมากมายเขาแค่มีเงินหาเช้ากินค่ำในระดับที่ดำรงชีวิตอยู่ได้การซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันที่ราคาถูกได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีและมันเกิดขึ้นได้จริงและได้ใช้งานจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกนะ แต่สำหรับคนที่มีทางเลือกอยู่ในเมืองใหญ่โอเคคุณไปหาซื้อได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งบางคนผ่อนได้ซะด้วยซ้ำนั่นเป็นทางเลือกที่ดีกว่ายังไงก็ดีกว่าแต่สำหรับคนไม่มีทางเลือกคุณก็ต้องคิดตามด้วย ขณะที่บางคนก็เข้ามาโต้เถียงนะครับว่าซื้อรถมือสองจากทางฝั่งไทยไปเนี่ย ที่นำเข้าจากไทยมาก็ต้องเอาไปซ่อมแล้วก็ซื้ออะไหล่ไทยโดยมุมของคนนี้เนี่ยก็โต้แย้งไปนะครับบอกว่า แต่ประเด็นก็คือพังที่ไหนก็ซ่อมได้แต่ถ้าคุณไปซื้อมอเตอร์ไซค์จีนหรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์จากประเทศไหนก็ตามแต่ที่เอามาขายเป็นรถใหม่ป้ายแดงใหม่เอี่ยมเลยนะบางทีอะไหล่ยังหาไม่ได้เลยคุณคิดดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกัน คือมอเตอร์ไซค์มือสองจากไทยเนี่ยเรากลับไปซื้อวนกลับไปซื้ออะไหล่จากไทยก็จริงนะแต่มันอยู่ในระดับที่พังที่ไหนก็ซ่อมได้ อย่างที่คุณขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนึงที่มีชื่อรุ่นว่าความฝันหรือว่ามีชื่อรุ่นว่าคลื่นนะฮะนะ โอ้โหบอกขนาดนี้ก็คงไม่ต้องอ้อมแล้วล่ะมั้งก็เป็นมอเตอร์ไซค์ยอดฮิตบ้านเราเลยนะฮะ คือเขาบอกว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เหล่านี้น่ะที่มาจากทางฝั่งไทยนะ โดยไม่ต้องไปสนว่าต้นทางมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยไปล้มกลางทุ่งนาหรือว่าไปเสียกลางทุ่งนาที่ไหนก็ได้ในกัมพูชาผมกล้าพูดได้เลยว่าหาช่างซ่อมได้ง่ายมากๆ ไปอยู่ที่ไหนในกัมพูชาของเราเนี่ยแหละคือเรียกว่าร้านมอเตอร์ไซค์เพิงเล็กๆก็ยังซ่อมได้เลยคุณ มีอะไรเปลี่ยนให้คุณได้โดยทันทีอีกลองเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อใหม่ๆสิจากจีนอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยนะ แค่แบตเสื่อมนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเข็นกลับพนมเปญยังไงแล้ว โอ้โห อันนี้คือเรื่องที่น่าคิดนะครับถึงกับบอกว่าแค่แบตเสื่อมก็ไม่รู้จะเข็นกลับยังไง แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองจากไทยเนี่ยร้านเพิงข้างทางเลยซ่อมได้ โดยเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาเห็นด้วยพอสมควรนะครับก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของความทนทานอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนว่าซื้อรถใหม่อาจจะดีแหละแต่ว่าต่อให้คุณบอกว่าวนกลับไปซื้ออะไรจากไทยแต่นั่นคือความพึงพอใจที่มันเสริมกับความทนทานที่มันเกิดขึ้นได้จริงนะเหมือนว่ารถพวกนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอย่างเรียบง่ายแล้วก็ทนทาน มันไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายเลยมันก็ยังวิ่งได้ช่างที่ไหนก็ซ่อมเป็นนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินซ่อมบำรุงบ่อยๆและอีกอย่างนะผมบอกเลยว่าซื้อมาวันนี้ปีหน้าอยากขายต่อราคาก็ไม่ตกมากด้วยนี่คือประเด็นสำคัญมันเกิดขึ้นในบ้านของเราซื้อง่ายขายคล่องมันเป็นเหมือนทองคำขนาดย่อมๆที่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เมื่อเวลาต้องการไม่ต่างอะไรจากการเป็นทองคำเลยเปลี่ยนได้ตลอดเวลาด้วยอีกต่างหาก โดยเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยนะก็บอกว่า เหมือนเรากำลังมองข้ามศักยภาพของคนเขมรด้วยกันเอง สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดที่คุณพูดถึงมาก็คือเหมือนกับว่าหลายๆคนบอกว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วแล้วก็ต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้ไป อย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นการมองข้ามความสามารถในการปรับตัวของคนบ้านเรานะ อย่างเช่นในยุคใหม่ๆมันมีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช่ไหมล่ะผมต้องพูดถึง มันอาจจะยากในตอนแรกนะใช่แต่คนเขมรเราเนี่ยก็ฉลาดอยู่เหมือนกัน คนเขมรบ้านเราเรียนรู้ที่จะซ่อมรถไฟฟ้าเอง มันอาจจะยากกว่ารถคาร์บูเรเตอร์จริงเหรอคือก็ต้องคิดต่อ ไหนจะสถานีชาร์จเอ้าอันนี้มันมอเตอร์ไซค์เหรอมันจะมีสถานีชาร์จได้ไงพี่ คืออันนี้น่าจะไปถึงเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแล้วมั้งเนี่ยคือคนนี้ก็บอกว่าทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้น แน่นอนว่าถ้าการเติบโตของฐานผู้ใช้มันไม่ได้เติบโตอย่างรวดเร็วมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันก็เหมือนคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ยังเลือกใช้สิ่งเดิมๆโดยเฉพาะมือสองจากไทยอยู่แบบนั้นน่ะมันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณไปนั่งไปยืนบนซากรถของคนอื่นเลยนะมันไม่ได้สามารถที่จะวางรากฐานให้อนาคตบ้านเราสามารถยืนบนขาของตนเองได้เอ้า บ้านเขาก็ไม่ได้ผลิตรถไฟฟ้าเองไม่ใช่เหรอแล้วจะยืนบนขาตัวเองได้ไงก็ไปยืนบนขาอีกประเทศแทนไม่ใช่เหรอ โดยเจ้าของความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า คือผมนะไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะแต่ผมถูกสอนให้มองไกลกว่าจานข้าวของวันนี้ คือต้องบอกให้ว่าเราต้องเลือกสิ่งที่จะเติบโตได้ในอนาคตด้วยที่กัมพูชาเจริญได้ช้ากว่าไทยนะต่อให้ไทยเติบโตมาก่อนก็ตามที่เจริญได้ช้ากว่าไทยในแต่ละปีก็เป็นเพราะว่าคนมากมายเลือกข้าวจานในวันนี้ก็คือเลือกข้าวที่กินได้วันนี้เลยไม่ใช่เลือกสิ่งที่มันจะเป็นผลดีต่ออนาคตนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพรวมมันเลยทำให้เราไม่สามารถเข้าใกล้ไทยได้สักที อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ในมุมของคนที่ตอบกลับนะก็มองต่างกันออกไปนะก็เข้ามาบอกนะว่านี่มันไม่ใช่กับดักหรอก แต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือบันไดขั้นแรกของใครหลายๆคนจะให้ไปแตะของที่แพงกว่านั้นเลยหลายๆคนทำไม่ได้นะคุณต้องเข้าใจบ้านของเราเองก่อนต้องเข้าใจประเทศของเราเองก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือคุณอาจจะอยู่ในพนมเปญนะไม่รู้ว่าคุณไปเข้าถึงของแพงกว่ารถจักรยานยนต์มือสองได้อย่างสะดวกเลยไหมแต่ทั้งเมืองก็เห็นอยู่ว่ารถมือสองมันก็มีอยู่เยอะนะ เหมือนกับว่าคุณกำลังมองว่ามอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยมันคือวงจรที่ทำให้เราจนใช่ไหมโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เก่าจากทางฝั่งไทย แต่คนที่ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยมันคือบันไดขั้นแรกจริงๆผมต้องยืนยันอย่างนี้ คือถ้าจะปีนออกจากหล่มโคลนแห่งความยากจนก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์มือสองของไทยแหละไปทำมาหากินได้ก่อนลองนึกภาพตามช้าๆนะอย่างผมหนึ่งคนที่ไม่มีต้นทุนเลย ไม่มีเงินเก็บแล้วก็ไม่มีงานถ้าผมเข้าไปหางานคุณลองมองต่อแล้วกันว่ามอเตอร์ไซค์ มันคือสิ่งที่ส่งเสริมให้ผมไปทำงานได้นะ ผมมีทางเลือกแค่ไม่กี่ทางอย่างเช่นทางเลือกแรกถ้าทำตามที่คุณบอกเลยถ้าผมเริ่มต้นชีวิตนะ ผมจะต้องเก็บเงินต่อไปอีก 1-2 ปีเพื่อเพิ่งจะได้มอเตอร์ไซค์ดีๆสักคันคันใหม่เอี่ยมเลย มีอนาคตแล้วก็สร้างชาติอย่างที่คุณพูดแต่คำถามก็คือระหว่าง 1-2 ปีนี้นะผมกับครอบครัวจะเอาอะไรกินคือต้องเก็บเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆได้ทำงานในกัมพูชานะเก็บเงินแบบเต็มที่เลยเพื่อจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ได้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า ผมแทบจะได้ใช้ในสัดส่วนที่น้อยมากๆน้อยมากเลยแล้วก็ระหว่างนั้นก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับอีก ทางเลือกที่2ของผมก็คือผมเลือกที่จะอาจจะกู้เงินกับใครสักคนที่พอจะมีเงินหน่อย ด้วยก้อนเล็กๆแล้วก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองจากไทยวันนี้เลยแล้วก็เริ่มต่อยอดชีวิตตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เพราะมันราคาถูกมากกว่ามันซื้อได้ในราคาถูกมากกว่าและพอจะซื้อได้ ทีนี้รายได้ที่ผมหามามันไม่ใช่แค่พอประทังชีวิตนะผมเหลือกินเหลือใช้เหลือที่จะสะสมทุนไปต่อยอดส่งลูกไปโรงเรียนเริ่มมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆพอได้บ้างนี่แหละคืออาจจะทำให้ผมขยับไปทิศทางอื่นๆได้รวมไปถึงซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกัน ผมจะบอกให้นะในมุมมองของใครหลายๆคนคนในเมืองที่มีเงินเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแต่คุณต้องรู้เอาไว้ว่ามอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยอย่ามองข้ามเลย คือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าจากเวียดนามหรือประเทศอื่นเนี่ยคุณก็อาจจะพอรับได้ใช่ไหมแต่คุณโฟกัสเจาะจงมากเลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าจากเมืองไทยนี่มันไม่ได้จริงๆผมจะบอกให้ว่ามอเตอร์ไซค์เก่ามันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตของผู้คนในกัมพูชานะคุณต้องเข้าใจอย่างนี้แต่เป็นเครื่องมือชิ้นแรกในการที่ทำให้พวกเขาขยับได้ ทำให้คนจนสามารถที่จะเข้าถึงโอกาสได้อย่างทันท่วงทีมากกว่า การที่จะบอกให้เก็บเงินรอไปซื้อของอื่นที่มันดีกว่านั้น ผมคิดว่าถ้าพูดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาเห็นด้วยนะกรณีนี้เรื่องของมอเตอร์ไซค์ก็ดันกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยตรงกันซะอย่างนั้นนะเพราะว่าคนบ้านเขานะครับก็ยังนิยมใช้อยู่นะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองจากไทยนะครับ อย่างความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า สำหรับคนรวยๆหรือว่าคนรายได้กลางๆในพนมเปญเนี่ยการเอารถเข้าศูนย์ซ่อมแพงๆหรือว่ารออะไรเป็นสัปดาห์มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียเวลาเล็กๆน้อยๆนะเข้าไปในเมืองต้องเข้าไปในเมืองแต่ละทีด้วย แต่ว่าสำหรับคนหาเช้ากินค่ำนะถ้าจะต้องไปทำแบบเดียวกันเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละไปเข้าศูนย์หรือว่าเอาไปซ่อมที่ศูนย์ มันยิ่งกว่าความหายนะอีกมันไม่ใช่แค่ไม่สะดวกเพราะทุกชั่วโมงที่รถวิ่งไม่ได้นี่คือรายได้หายไปเลยนะ คุณต้องเข้าใจเรื่องของระบบนิเวศเก่าที่มันมีอยู่มาอย่างเนิ่นนานด้วยนี่คือสิ่งที่เมืองไทยทำแล้วก็มันเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าพวกเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะมันส่งผลให้ ทุกๆอย่างมีความเสี่ยงต่ำมากกว่าอย่างเช่นการหาอะไรราคาถูกได้เข้าถึงง่ายราคาถูก และประเด็นสำคัญก็คือระบบนิเวศนี้ที่รถมือสองจากไทยทำได้ก็คือช่างที่ไหนก็ซ่อมเป็น มันคือการทำให้ชีวิตของคนเสี่ยงน้อยที่สุดมันคือหลักประกันว่าเครื่องมือทำมาหากินของเราจะกลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดด้วย เรื่องนี้นะครับยังมีอีกความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเหมือนว่าคนรวยในเมืองนะพยายามจะผลักดันให้คนจนในกัมพูชาของเราที่ไม่มีแม้กระทั่งเงินสำรองที่จะต้องไปเสี่ยงกับเทคโนโลยีใหม่ๆไปลองใช้ดูหรือบางทีเขาอาจจะเป็น เจ้าของร้านขายมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในเมืองใหญ่หรือเปล่าแล้วก็อยากนำเสนอรถใหม่ๆอะไรแบบนั้นผมไม่เข้าใจจริงๆคนจะใช้อะไรก็เรื่องของเขาสิ บางส่วนนะครับก็เข้ามาบอกว่า ผมไม่ได้มองศักยภาพหรือว่ามองข้ามศักยภาพของคนบ้านเรานะแต่ผมเชื่อว่าการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยมันต้องเริ่มจากฐานรากก่อน อย่างไรก็ตามนะครับคนที่เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยังยืนยันในมุมนี้นะครับว่าคนส่วนใหญ่ในบ้านเขาไม่เข้าใจในมุมนี้แล้วก็มีอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า สิ่งที่คนในกัมพูชาไม่ได้รู้เลยก็คือการวนเวียนอยู่กับการใช้และซ่อมของเก่าและก็จะวนเวียนอยู่เกี่ยวกับไทย ผมต้องพูดถึงเน้นย้ำเรื่องนี้เพราะหลายๆคนไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็ไปมองด้านความคุ้มค่าอย่างเดียว รู้ไหมว่าการที่ใช้และซ่อมของเก่าแล้วก็ดันเป็นของไทยวนไปอยู่เงี้ย มันทำให้เศรษฐกิจของเราติดแงกอยู่ปลายสุดของห่วงโซ่มูลค่าเราจะกลายเป็นแค่ผู้บริโภคขั้นสุดท้ายซึ่งไม่รู้ว่าผมพูดซับซ้อนไปหรือเปล่านะไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจไหม ที่ผมหมายถึงเอาแบบเข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือผู้ซ่อมบำรุงของเก่าที่มาจากไทยอีกทีอยู่แบบนั้นเราไม่เคยได้ขยับไปเป็นผู้ประกอบผู้พัฒนาเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งผู้ขายที่สามารถต่อยอดทุกๆอย่างขึ้นมาได้เองอย่างน้อยๆแบบไทยเนี่ยพวกเขาสามารถทำได้นะอย่างน้อยๆพวกเขาเป็นผู้ประกอบและผู้พัฒนาต่อยอดได้ แต่นี่นะมันไม่มีแม้แต่น้อยเลยเพราะว่าเราน่ะวนอยู่กับการซ่อมการซื้อมาใช้ เอาของเก่าของไทยมาใช้แล้วก็ซ่อมวนไปอยู่แบบนี้มันก็เลยวนไปอยู่แค่นี้ เราไม่สามารถขยับไปสู่จุดที่สูงกว่านี้ได้เลย อย่างรายได้ที่คุณบอกว่าเกิดจากการเอารถไปวิ่งรับจ้างหรือแม้กระทั่งขับไปขายของเล็กๆน้อยๆมันคือการหมุนเวียนเงินในระดับพื้นฐานแต่มันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มที่แท้จริงไปมากกว่านั้น ผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณเปลี่ยนไปสู่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรถอย่างเดียวแต่มันคือการบังคับให้เราต้องสร้างทักษะใหม่ๆในอุตสาหกรรมที่มันทันโลกมากยิ่งขึ้นเอาให้เห็นภาพง่ายๆอย่างการที่ไทยยังวนเวียนอยู่กับการผลิตมอเตอร์ไซค์แบบดั้งเดิมอยู่ซึ่งก็เป็นแบบเติมน้ำมันแบบดั้งเดิมแต่ถ้าเราขยับไปที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะขยับได้ก่อนพอมีช่างเยอะขึ้นเราก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปในสิ่งที่มันสูงกว่านั้นได้ในขณะที่ไทยอาจจะยังอยู่จุดนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราขยับไปอีกขั้นได้ในแบบที่เพื่อนบ้านยังอยู่ที่จุดเดิม หวังว่าจะนึกภาพออกบ้างนะและเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทั้งหมดคือการแปลเรียบเรียง เล่าในสไตล์ผมนะฮะถ้าชอบการเรียบเรียงสไตล์นี้เล่าสู่กันฟังสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดไว้ใช้งานอยู่นะอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายสีอยู่เหมือนกันนะครับเอาเป็นแบรนด์ไทยสัญชาติไทยแหละได้คุณภาพแน่นอนนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ